สวัสดีครับผมหมอเบต้านะครับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมา บากขวดแบนกันนะครับนี่นะครับ เป็นขวดแบนอย่างนี้นะครับ เราก็จะบากขวดแบนนะครับคลิปนี้ นะครับอุปกรณ์ที่ต้องมีนะครับก็จะเป็น นี่นะครับ เป็น หินเจียนะครับเป็นใบใบตัดเพชรนะครับ นี่นะครับ ใบใบตัดเพชรตัดแกรนิตนะครับ แล้วก็จะมี อันนี้นะครับที่ล็อกที่ล็อกขวดนะครับ แล้วก็ ผมจะเลี้ยง เลี้ยงน้ำไว้ด้วยนะครับตอนตัด นะครับ นี่นะครับ ก็ก่อนตัดนะครับก็ เซฟให้ดีนะครับ โอเคครับ ก็เปิดน้ำนะครับเลี้ยงไว้ ใส่ขวดไปเลย อันนี้ก็ ดี ไอ วาย เอานะครับ ก็ตัดให้ลงจาก ส่วนโค้งนะครับของขวดลงไปนิดนึงนะครับ ผมจะตัดประมาณนี้นะครับ ล็อกเลยครับ ใช้ตัวล็อกนะครับล็อกขวดไว้ เราเอาน้ำเลี้ยงนะครับในส่วนที่เราจะตัดนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ ก็เซตให้ดีนะครับ เราระวังเรื่องความปลอดภัยกันด้วยนะครับ โอเคครับ นี่นะครับ ก็ เรามาตัดกันเลยครับท่านผู้ชม เรียบร้อยครับใบใบแรกครับ นี่นะครับ ลายตัดก็จะสวยๆหน่อยนะครับสำหรับใบตัดเพชรอันนี้นะครับ นะครับมันจะไม่มีรอยแตกนะครับ ผมผมจะตัดเป็นตัวอย่างแค่ สักสามขวดพอนะครับวันนี้ เพราะว่ายังต้องตัดอีกเยอะนะครับ ล็อกให้ดีนะครับอย่าให้ขยื่นนะครับเวลาตัดนะครับเดี๋ยวขวดมันจะแตก ใบที่สองครับ ใส่น้ำให้เต็มขวดนะครับ อันนี้ผมไปซื้อมาจากร้านของเก่านะครับ ขวดละสองบาท นะครับ ถ้าสั่งสั่งแบบเขาตัดแล้วนะครับก็จะตกใบละห้าบาทนะครับ ผมก็ไปซื้อหินเจียไอใบเจียนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับมาตัดเอง โอเคครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับสามใบนะครับที่ผมตัด นี่นะครับ ที่ตัดไปเมื่อกี้ นะครับผมก็ได้ประมาณนี้นะครับ ก็ทำเองครับไม่ต้อง ซื้อเขานะครับ ถ้าซื้อเขานี่มีค่าจัดส่งอะไรด้วยก็ตกลูกละสิบบาทนะครับ ก็อย่าลืมครับเซฟความปลอดภัยของร่างกายด้วยนะครับ ครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ผมน่าจะต้องใช้อีกหลายลูกนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดันน้ำมันดูนะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้เลย โอเคครับก็ประมาณนี้ครับคลิปนี้ครับ ก็เลือกใบตัดให้ดีนะครับจะได้รอยตัดจะได้ออกมาสวยๆนะครับ ขอคลิปนี้ครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ